สวัสดีค่ะติ๊กนะคะจากช่องตาใสใบแจ๋ววันนี้พามาเยี่ยมเยียนคุณตุลที่ทำงานนะคะ สวัสดีค่ะน้องตู
สวัสดีค่ะพี่ทิพย์
น เป็นยังไงบ้าง
ก็สบายดีค่ะ
อยากให้น้องตูนแนะนำตัวนิดนึง
ก็ชื่อตูนนะคะ ก็เป็นโค้ชสอนการตลาดออนไลน์ค่ะ
แสดงว่าวันวันหนึ่งนี่ตูนนั่งอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์
โอ้ยทั้งวันพี่ทิพย์อาการนี่ปัญหาที่เจอเลยนะคือแสบตาเคืองตาแล้วก็ปวดกระบอกตาบางทีแบบกลับไปบ้านเนี่ยปวดตั้งแต่คอบ่าไหล่แล้วก็เคยเป็นแบบขนาดที่ว่าเราปวดกระบอกตาแต่เข้าใจว่าเราเป็นไมเกรนก็ไปซื้อยาไมเกรนมากินแต่ก็ไม่หาย
และตูนแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงเอ่ย
ก็วันนั้นพอดีโชคดีพี่ทิพย์ก็มีเพื่อนมาแนะนำตัวลูทีเนสให้ทานเช้า1เม็ดเย็น1เม็ดติดต่อกัน9วันเราก็แบบตกใจเหมือนกันพี่ทิพย์อันดับแรกเลยออกจากบ้านสิ่งแรกที่เจอนะคือตาสู้แสงแดดได้ตกใจปกติออกมาต้องตาหยีตอนนี้ตาสู้แสงแดดได้แล้วแล้วก็อยู่กับหน้าจอคอมเนี่ยเป็นเวลานานๆตอนนี้ก็คือแบบไม่แสบตาไม่เคืองตาแล้วก็ไม่ปวดกระบอกตา
อืม อืม แสดงว่าอาการแสบตาพร่าอะไรพวกนี้เนี่ยไม่เหลือเลย
ใช่ค่ะไม่เหลือเลยจริงๆยังทานต่อเนื่องค่ะ
และปัจจุบันยังทานอยู่หรือเปล่าคะ อยากให้น้องตูนฝากอะไรให้กับผู้ชมทางบ้านสักนิดหนึ่งค่ะ
ก็ถ้าเกิดแบบใครนะคะต้องใช้ชีวิตเหมือนตูนคืออยู่กับหน้าจอโทรศัพท์มือถือหรือจอคอมพิวเตอร์แนะนำเลยตัวลูทีเนสค่ะดีมากๆ
วันนี้ก็มีโอกาสได้เจอกับน้องตูนตัวเป็นๆแล้วนะคะเดี๋ยวเราพบกันอีกทีที่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ